คู่มือการปฏิบัติตัวก่อนและหลังผ่าตัดสำหรับผู้ป่วยกระดูกขากรรไกรบนหรือขากรรไกรล่างหักที่ต้องผ่าตัดและมัดฟัน กระดูกขากรรไกรบน คือกระดูกที่มีความสัมพันธ์กับกะโหลกศีรษะ ใบหน้า กระบอกตา จมูก โหนกแก้ม ช่องปาก เพดานปาก และกระดูกเบ้าฟัน ซึ่งมีฟันบนเป็นส่วนประกอบสำคัญ ส่วนกระดูกขากรรไกรล่าง คือกระดูกชิ้นใหญ่และแข็งแรงสุดของใบหน้า มีฟันล่างเป็นส่วนประกอบสำคัญ การที่กระดูกขากรรไกรบนและกระดูกขากรรไกรล่างหัก อาจเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุ เช่น อุบัติเหตุ การถูกทำร้ายร่างกาย ถูกยิง หรือการพลัดตกจากที่สูง เมื่อกระดูกขากรรไกรบนหรือขากรรไกรล่างหัก ผู้ป่วยจะมีอาการปวด โดยเฉพาะเมื่อให้ขบฟันตำแหน่งตรงข้าม บวม ชา และเขียวช้ำตำแหน่งที่กระดูกหัก อ้าปากได้น้อย กระดูกขากรรไกรถ่างผิดปกติ ฟันกรามสบผิดตำแหน่ง และหากผู้ป่วยมีแผลในช่องปากร่วมด้วย อาจมีอาการเจ็บคอ กลืนลำบาก มีน้ำลายปนเลือดเล็กน้อย ซึ่งอาการดังกล่าวจะหายภายในสองสัปดาห์ การรักษาด้วยการผ่าตัดมีสองวิธีคือ การจัดกระดูกให้เข้าที่และมัดฟัน โดยไม่ต้องเปิดแผลผ่าตัด และอีกวิธีหนึ่ง คือการเปิดแผลเพื่อจัดกระดูกให้เข้าที่ แล้วยึดตรึงกระดูกที่หักด้วยแผ่นดามกระดูกและสกรู พร้อมมัดฟันร่วมด้วย สำหรับการปฏิบัติตัวก่อนผ่าตัด แพทย์จะประเมินความพร้อมของผู้ป่วยก่อนผ่าตัด เช่น การตรวจเลือด ปัสสาวะ ถ่ายภาพรังสีบริเวณใบหน้าและปอด ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วแต่ความจำเป็นในผู้ป่วยแต่ละราย ผู้ป่วยควรทำความสะอาดร่างกายโดยเฉพาะช่องปาก ไม่ทาปาก ไม่ทาเล็บ เพื่อการวัดค่าออกซิเจนในเลือดใกล้เคียงกับความเป็นจริง งดน้ำงดอาหาร แปด ชั่วโมง เพื่อป้องกันการสำลักอาหารเข้าปอดในขณะใส่ท่อช่วยหายใจ ถอดฟันปลอม สิ่งของมีค่าก่อนมาห้องผ่าตัด งดสูบบุหรี่ งดรับประทานยาบางชนิด เช่น ยาแอสไพริน หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือด คืนก่อนผ่าตัดควรพักผ่อนให้เพียงพอ และเช้าวันผ่าตัด ผู้ป่วยจะได้รับน้ำเกลือทางเส้นเลือดก่อนมาห้องผ่าตัด การดูแลระหว่างการผ่าตัด ทีมผ่าตัดจะมาพูดคุยซักประวัติ การงดน้ำงดอาหาร ฟันโยกฟันปลอม โรคประจำตัว ประวัติการแพ้ยา และประวัติการผ่าตัด จากนั้นก็จะมีการตรวจวัดสัญญาณชีพ ได้แก่ วัดความดันโลหิต ตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ชีพจร การหายใจ และวัดค่าออกซิเจนในเลือด ผู้ป่วยจะได้รับการฉีดยาสลบให้หลับ และระหว่างการผ่าตัด จะมีทีมแพทย์ ทีมผ่าตัด ดูแลผู้ป่วยตลอดการผ่าตัด เมื่อการผ่าตัดเสร็จสิ้น วิสัญญีแพทย์ วิสัญญีพยาบาล จะปลุกให้ผู้ป่วยตื่น และถอดท่อช่วยหายใจออก หลังการผ่าตัด ผู้ป่วยจะอ้าปากไม่ได้ เนื่องจากถูกมัดฟัน แนะนำให้หายใจทางจมูก หลังจากนั้นจะย้ายผู้ป่วยไปสังเกตอาการที่ห้องพักฟื้นจนอาการปลอดภัย แล้วจะส่งผู้ป่วยกลับตึก การปฏิบัติตัวหลังผ่าตัด ผู้ป่วยต้องรับประทานอาหารเหลว เช่น นม น้ำผลไม้ ไข่ลวก โจ๊กปั่น โดยควรรับประทานให้ได้ปริมาณและสารอาหารที่เพียงพอ เพื่อช่วยให้กระดูกเชื่อมติดกันเร็วขึ้น ทำความสะอาดในช่องปากทุกครั้งหลังรับประทานอาหาร โดยมีวิธีการดังนี้ แปรงฟันด้านนอกให้สะอาดด้วยแปรงสีฟันขนาดเล็ก โดยใช้มืออีกด้านช่วยแหวกกระพุ้งแก้มเบาๆ บ้วนปากด้วยน้ำเกลืออุ่นๆ ใช้ลิ้นดุนทำความสะอาดฟันด้านในร่วมด้วย หากมีแผลในช่องปาก ใช้ไม้พันสำลีชุบน้ำเกลือทำความสะอาดแผล ทาวาสลีนหรือขี้ผึ้งบริเวณริมฝีปาก ป้องกันริมฝีปากแห้ง ใช้ผ้าห่อน้ำแข็งประคบบริเวณที่ปวดบวมในสองวันแรกหลังการผ่าตัด หลังจากนั้นให้ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่น หรือผ้าห่อกระเป๋าน้ำร้อนแทน ผู้ป่วยที่มีบาดแผลบริเวณใบหน้า ซึ่งได้รับการเย็บไว้แล้ว อย่าให้แผลโดนน้ำจนกว่าจะตัดไหม รับประทานยาแก้ปวดเมื่อปวด และรับประทานยาแก้อักเสบชนิดน้ำตามแพทย์สั่ง ผู้ป่วยควรกลับมาพบแพทย์ตามนัดทุกครั้ง และพบแพทย์ทันทีเมื่อมีอาการดังนี้ ลวดหลวมหรือขาดจนทำให้ผู้ป่วยขยับขากรรไกรได้ ลวดคมบาดปาก มีอาการปวด บวมมากขึ้น หรือมีหนอง เมื่อมัดฟันครบ สองถึงสี่ สัปดาห์ แพทย์จะเอาลวดมัดฟันออก ในช่วงแรกผู้ป่วยจะอ้าปากได้น้อย ต้องฝึกอ้าปากให้กว้าง โดยอ้าปากให้เต็มที่ค้างไว้นับ หนึ่งถึงยี่สิบ แล้วพัก และเริ่มทำใหม่ ก่อนฝึกแนะนำให้ประคบแก้มด้วยผ้าชุบน้ำอุ่น เพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว ทำให้การฝึกง่ายขึ้น ข้อพึงระวัง การมารับการรักษาไม่ต่อเนื่อง หรือการพยายามเอาลวดมัดฟันออกก่อนกำหนด อาจทำให้กระดูกส่วนที่หักไม่เชื่อมติดกัน หรือการเชื่อมติดกันผิดตำแหน่ง จะทำให้ผู้ป่วยมีการสบฟันที่ผิดปกติ เคี้ยวอาหารไม่ได้ และอาจต้องได้รับการผ่าตัดแก้ไขด้วยวิธีที่ยุ่งยาก ซับซ้อนขึ้นกว่าการรักษาครั้งแรกเป็นอย่างมาก